ครับผม หลังจากหาหน่อไม้แล้ว โอ้ มาพ้อเซียนเพิ่นครับ อาญะเลย
พอดี
พู้น โจโซ ข้างน้ำฮ้อนเฮา ปิ้งไก่แจ้กินนำเขาครับ ตัวเทิงอันเอาฝางุ้มได้ ตัวล่างให้มันพอดี เอาถาดเทิงกับโหลดใส่ด่างเดียว สามแต้มครับผมมื้อนี้ สวยๆ งามๆ พรานโอมจัดให้ หลังจากผมหาหน่อไม้มา ผมก็มาหาต่อครับ มื้อนี้เต็มคาราเบลครับผม ออกบ้านมาแล้ว เด็ก อู้ ตัวนี้มาโผดเลย เอาโจโซใส่เจ๊กตัวนี่นี่ แบบลืดโหลดเด้อ แบบบ่ต้องยำ
มุมลืดเลยบ่
เออ นี่ครับ ผู้ขึ้นจูด
พี่ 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 ตัวพี่ครับ
โอ้ มีตัวสวยอีกเลยครับพี่น้อง
โอ้ย ตัวนี้คักดี
โอ้ย อ่อนซ้อนนำ สองเทื่อแล้วเด้ปีนี้ครับ ผ่านเพิ่นเรื่อย
โอ้ย เต็มอายะ
อาญะเลย ปิดบ่ได้เด้นี่แนวนี่ สามหั่งครับผม พอได้กินมื้อนี้ เอ้า พี่น้อง มาตรฐานเหมือนเดิม ทีมงานเลาะเล่นกิน เอาทุกอย่างครับ มื้อนี้สายการบิน ระดับสูงแบ่งกันกับพอได้เมือให้พี่น้องพี่น้องกินนะครับผม กินเจ้าของเนี่ย แต่ว่าสิย่างไก่แจ้โจโซกินมื้อนี้ ไก่เพิ่นหลายครับ เป็นไงจานมื้อนี้
คักอยู่
ฮะ
คักอยู่ ผมก็ปวดอยู่
ใช้เวลาบ่าย 2 โมงนะครับผม ฮอด 6 โมงเย็นนะครับ อย่าคมแฮงมันแตกแล้วเว้ย เอาค้างไว้ซ้ำหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ยุบลง นี่ครับ จัดผู้ใหญ่บ้านก็กำลังประกาศ ตัวนี้เอาออกโจโจ แค่ว่าเอาใส่ให้มันอันนั้นเด้ เพราะว่าเฮาสิเอาตัวนั้นงุ้มลง เอาออกไว้ซะก่อน มันนึ่งเทื่อเดียวบ่เบิด เทื่อเดียวบ่เบิด
เอา
อย่าใจร้อน
ปาดออกเนาะ เอางุ้มลง โอ้ งุ้มลงเลย
งุ้มบ่ได้
เอานี่นะเฮ้ย อัดเกินสองปี ได้
ที่ เออ ได้ก็ได้เอา
และ
อ่ะ โอเคครับ
เอา
มาตรฐานทุกงานไม้
สวย
<laughs> เอาครับ จบสิ้นภารกิจแกะนะครับผม อู้ ลูก หอมห่วยๆ เลย โจโซกำลังแกะ ซิมมึงอ่ะ
จังซี่ครับ
มาตรฐานครับ หอมด่างมัน บ่ลองบ่จานจักคำ
มาบ่ครับ กิน ไปกินหมูใส่บักพริก
โอเคครับผม มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องนะครับ มานแล้วมื้อนี้ มาตรฐานแฮง สามหั่งนะครับ เอาไปนึ่งอีกอยู่บนเหลียวอยู่นี่